สวัสดีค่ะ เรามาเที่ยววัดกันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยววัดกันค่ะ นี่ค่ะ มาเที่ยววัดกันค่ะ มาดูพระใหญ่ค่ะ มีพระหลายองค์นะคะ ให้หยอดเหรียญหยอดแบงค์ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ที่นี่ก็จะมีพระใหญ่หลายองค์เลยค่ะ นี่ค่ะ บันไดเดินขึ้นไปแล้วนี่คือทางลงค่ะ ใครที่มาที่นี่อย่าลืมมาทำบุญกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ